รถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้าเมื่อออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ปากช่อง สีคิ้ว สูงเนิน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางอุบลราชธานี กับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ กับตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง และรถไฟทางคู่ช่วงมวกเหล็กถึงปากช่อง บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า เพิ่งออกจากสถานีรถไฟมวกเหล็ก สถานีต่อไปคือสถานีปากช่อง ซึ่งบริเวณนี้เป็นโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิต โดยบริเวณนี้เป็นบริเวณจุดไฮไลท์ที่สำคัญ บริเวณทางยกระดับที่มีจุดที่สูงที่สุดถึง สี่สิบแปดถึงห้าสิบ เมตร โดยสัญญาที่หนึ่ง เส้นทางรถไฟทางคู่ ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มูลค่าการก่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ก็จะลัดเลาะไปตามแนวเขา แอ่งเมืองแอ่งกระทะมวกเหล็กอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นบรรยากาศทุ่งหญ้าไร่อ้อยต่างๆที่สวยงาม ก็ถึงแนวโค้งปราบเซียนครับ เป็นแนวโค้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ แต่มุมรัศมีที่กว้างมาก ข้างหน้านี้นะครับก็จะเห็นแนวรถไฟทางยกระดับทางคู่แมวใหม่ จากมวกเหล็กใหม่จนถึงบริเวณนี้ ระยะทางโดยรวม สี่จุดแปด กิโลเมตร จากมาบกระเบานะครับ ผ่านผาเสด็จ ผ่านหินลับ มวกเหล็กมาถึงบริเวณนี้ก็ใช้ระยะเวลาเกือบร่วม หนึ่ง ชั่วโมงได้ทีเดียว โดยรถขบวนรถไฟนั้นลัดเลาะไปตามแนวเขาต่างๆ ทำให้วิ่งช้านะครับ ถ้าทางคู่ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะร่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียวกลับมาบรรจบอีกครั้งนะครับ กับแนวเส้นทางรถไฟทางคู่ของสัญญาที่หนึ่ง มาบกระเบาถึงคลองขนานจิตร ระยะทางโดยรวม ห้าสิบแปด กิโลเมตร บริษัทผู้รับผิดชอบโครงการโดยอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน มูลค่าการก่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทสถานีรถไฟกลางดง บริเวณนี้เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงของสัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง งานก่อสร้างคันทางระดับดิน ช่วงกลางดง ถึงปางอโศก ระยะทางโดยรวม สามจุดห้า กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยกรมทางหลวง มูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เป็นแนวระดับคันดินตลอดระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโดยกรมทางหลวง ซึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูงนั้นเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน โดยประเทศไทยมีหน้าที่รับผิดชอบส่วนทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนระบบรางระบบอาณัติสัญญาณต่างๆ รัฐบาลจีนเป็นผู้รับผิดชอบโดยตลอดแนวเส้นทางนี้จะได้เห็นทั้งโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูง ตลอดแนวเส้นทางนี้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ค่อยๆเคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีปางอโศกซึ่งสัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง นั้น เป็นงานก่อสร้างระดับดินช่วงกลางดงถึงปางอโศก ระยะทางโดยรวม สามจุดห้า กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยกรมทางหลวง มูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แนวเส้นทางรถไฟทางคู่นั้นก็อัปเดตไปมากแล้วในช่วงบริเวณนี้นะครับ ขบวน สองสามสี่ ต้นทางสุรินทร์ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง สถานีรถไฟปางอโศก ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้าได้เข้าเคลื่อนสู่แนวเส้นทางใหม่ เส้นทางรถไฟทางคู่แล้วนะครับ ตลอดแนวรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่ง ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ โดยในสัญญาที่หนึ่งนั้นเป็นโครงการก่อสร้างของ บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ระยะทางโดยรวม ห้าสิบแปด กิโลเมตร ช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิตร มูลค่าการก่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท รับชมกันยาวๆนะครับ แนวเส้นทางรถไฟทางคู่ บริเวณนี้นะครับ เป็นหนึ่งในโครงการรถไฟความเร็วสูงของสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับช่วงแก่งคอยถึงกลางดง และปางอโศกถึงบันไดม้า ระยะทางโดยรวม สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตร ซี อาร์ อี ซี Channel Railway Engineering Corporation มูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท เริ่มมีการก่อสร้างแล้วนะครับสำหรับสัญญานี้สถานีรถไฟบันไดม้า บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญานะครับ ก็จะเป็นสัญญาที่ สามขีดสาม งานก่อสร้างระดับคันดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วง บันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทางโดยรวม ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท เอ็นอิเนีย และอุตสาหกรรมจำกัด มูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ทางด้านฝั่งขวาขวามือของตัวรถก็น่าจะเป็น แนวระดับคันดินนะครับ ก็ชมควบคู่กันไปนะครับ แนวรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูง เป็นแนวโค้งยาวๆที่สวยงามครับบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็รถไฟสามารถทำความเร็วได้สูงขึ้นนะครับ โดยสัญญาที่ สามขีดสาม นั้นก็เป็นสัญญาหนึ่งที่ มีความคืบหน้าไปมาก ตั้งแต่แอดมินมาครั้งแรกตอนเดือนเมษายนนะครับ ก็มีการ อัปเดตการก่อสร้างไปเร็วมากนะครับ ซึ่งในสัญญาที่ สามขีดสาม นั้น เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วง บันไดม้าถึงลำตะคอง โดยระยะทางโดยรวม ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทไทย เอนจิเนียร์ และอุตสาหกรรมจำกัด มูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยอีกสักครู่หนึ่งกับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟปากช่องแล้ว สถานีรถไฟปากช่อง ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามและติดตามในคลิป อี พี ต่อไป สวัสดีครับ